สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็เอาเจ้าขุนทดครับ เก็บเฉลยนกป่าครับ ภาพที่บ่ค่อยชัดไปเลยนะพี่น้อง ย้อนแสงยังไงครับผม ผู้ใดเขามารับชมใหม่เขามาติดตามกะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะพี่น้องเด้อ มีกำลังใจให้การทำคลิปกันต่อไปเนาะ กับช่องนาโคกหินแห่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กัน เอ้า เป็นค้อนพะเนี่ยเหรอพี่น้องบอลันครับ โอ้พะเนี่ยนี่ขี่ไล่นะครับผม <laughs> เอาพี่น้อง นี่นะครับโอ้ยค้อนพะเนี่ย เอาไกลสุดแล้วครับผม โอ้ยงอนพะเนียดบอลันครับ โอ้พี่น้องเดี๋ยวบังชัดเด็ดๆไปพร้อมกันครับผม เอา อายมมันหักไปเลยค้อนพะเนียดนะ เคยเป็นนกแมวครับพี่น้อง ใช่วันนี้นั่งเฝ้ากันอยู่พี่น้องวันนี้ พะเนียดกับว่าลันครับแต่มันลันแล้วมันโดนแต่ช็อตแรกแล้วครับผม เอา บินออกไปแล้ว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบ่หมานตามเคยแล้วครับพะเนียดบ่ลั่นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับกับช่องนาโคกหินแห่ครับผม สวัสดีผม ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ